สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู krutukta เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาตอบคำถามค่ะ หน้าที่ 14-15 นะคะ ในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ เมื่อวานนี้คุณครูพานักเรียนจัดกลุ่ม แบ่งกลุ่มผักผลไม้นะคะ คุณครูก็จะมี ผักต่างๆ ผลไม้ต่างๆ สีก็ไม่เหมือนกันจำนวนที่คุณครูให้มาก็ไม่เหมือนกันนะคะ คุณครูอยากรู้ว่านักเรียนจัดกลุ่มได้เหมือนคุณครูหรือเปล่า หรือว่านักเรียนจัดกลุ่ม ได้แตกต่างจากคุณครูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเลยค่ะ หน้าที่ 8 นะคะ คุณครูเปิดแล้วนะคะ เราจะมาอ่านไปพร้อมกันนะ นักเรียนอย่าลืมนะ นักเรียนต้องอ่านหนังสือด้วยนะคะ พร้อมกันค่ะ 1 2 3 สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกประเภท การจำแนกประเภทเป็นการนำข้อมูลที่เหมือนหรือแตกต่างกัน จากการสังเกตสิ่งต่างๆ มากำหนดเป็นเกณฑ์ ในการจำแนกสิ่งเหล่านั้นออกเป็นกลุ่ม ถ้าเกณฑ์เปลี่ยนไปผลการจำแนกประเภทก็จะเปลี่ยนไปด้วย ทีนี้เห็นไหมคะ คุณครูอยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่านักเรียนกำหนดเกณฑ์ใช้เกณฑ์เดียวกันกับคุณครูไหมคะ คุณครูใช้เกณฑ์ประเภทผักผลไม้ แล้วก็ใช้เกณฑ์จำนวน คุณครูก็ใช้เกณฑ์จำนวนด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะใช้เป็นสีใช้เกณฑ์สีก็ได้ใช่ไหมคะ แต่พอหน้าที่ 12น่ะนักเรียนใช้เกณฑ์อะไร คุณครูใช้เกณฑ์จำนวนใช่ไหมคะ มีจำนวน ผลไม้แล้วก็ผักที่มีอยู่ 1 อย่าง มีอยู่ 2 อย่าง 3 อย่าง 4 อย่างใช่ไหม มีอะไรบ้าง 1 อย่างมีผักผลไม้อะไรบ้าง 2 อย่างมีผักผลไม้อะไรบ้าง 4 อย่างมีอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ คุณครูจะพานักเรียนมาตอบคำถามค่ะ ในหน้าที่ 14-15 นะคะ ทีนี้นักเรียนอ่านโจทย์ข้อ 1 พร้อมกันค่ะ การจำแนกประเภทสิ่งต่างๆทำได้อย่างไร เขามีมาให้นักเรียนเลือกนะคะ ความแตกต่าง เกณฑ์ ความสัมพันธ์ ความเหมือน ความสวยงาม เราสามารถจำแนกประเภทสิ่งต่างๆได้โดยพิจารณาจุดๆๆหรือจุดๆๆนักเรียนจะเติมคำว่าอะไรคะ คุณครูเติมแบบนี้นะ อันนี้คือคำตอบของคุณครูนะคะ ก็คือความเหมือนหรือความแตกต่างนะคะ ต่อไปค่ะ ของสิ่งที่จำแนก แล้วนำมากำหนด เราเรียกว่าอะไรคะนักเรียนนักเรียนตอบก่อน คุณครูตอบแบบนี้ค่ะ นี่ คุณครูตอบว่าเกณฑ์นะคะ นักเรียนตอบเหมือนคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะต่อไปค่ะ มาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2คุณครูจะใช้ ใบงาน ทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เขาถามว่าอะไรคะนักเรียนการจำแนกประเภทสิ่งต่างๆในบัตรภาพใช้เกณฑ์อะไร ใช้เกณฑ์อะไรคะนักเรียนใช้เกณฑ์อะไรคะ คุณครูใช้เกณฑ์ จำนวนนะคะคุณครูใช้เกณฑ์จำนวนแล้วนักเรียนใช้เกณฑ์อะไรคะ นี่ค่ะคุณครูใช้เกณฑ์จำนวนนะคะนักเรียนเห็นไหมคะคุณครูใช้เกณฑ์จำนวนที่คุณครูแบ่งเกณฑ์ว่าผักผลไม้ที่มี1อย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่างจำนวน1อย่างมีอะไรบ้างคุณครูก็เขียนจำได้ไหมคะที่คุณครูนำมาสอนนักเรียนนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ เรามาอ่านข้อที่3พร้อมกันข้อที่3การใช้เกณฑ์การจำแนกที่เหมือนและแตกต่างกันได้ผลการจำแนกเป็นอย่างไร เมื่อใช้เกณฑ์เหมือนกันผลการจำแนกประเภทจะจุดๆๆเมื่อใช้เกณฑ์ต่างกันผลการจำแนกประเภทจะจุดๆๆง่ายๆค่ะนักเรียนตอบไปก่อนคุณครูเลยค่ะเมื่อใช้เกณฑ์เหมือนกันผลการจำแนกประเภทจะ เหมือนกันเมื่อใช้เกณฑ์ต่างกันผลการจำแนกประเภทจะ แตกต่างกันนะคะ ใครตอบเหมือนคุณครูคะเก่งมากค่ะต่อไปนะคะมาดูหน้าที่15ค่ะนักเรียนมาดูหน้าที่15ทีนี้มาดูหน้าที่15เลยค่ะอันนี้เป็นคำตอบของคุณครูนะคะ นักเรียนทำไปก่อนคุณครูแล้วค่อยมาดูคุณครูก็ได้นะคะว่าถูกไหมนะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะหน้านี้นะนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่8นะคะ เราสามารถจุดๆๆคุณครูก็ตอบไปว่า เราสามารถจำแนกสิ่งต่างๆในบัตรภาพออกเป็นกลุ่มได้โดยพิจารณาจาก ความเหมือนนะคะหรือความแตกต่างเช่นใช้จำนวนสีรูปร่างประเภทนะคะหรือนักเรียนจะตอบ เช่นที่นักเรียนใช้ก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะที่คุณครูพานักเรียนทำนะคะ เป็นเกณฑ์ในการจำแนกถ้าใช้เกณฑ์เหมือนกันผลการจำแนกประเภทจะจุดๆๆจะอะไรคะเหมือนกันถ้าใช้เกณฑ์แตกต่างกันผลการจำแนกประเภทจะแตกต่างกันนะคะอันนี้ก็คือเราเอาสรุปที่เราตอบในหน้า14นะคะนักเรียนเอามาสรุปนะคะในข้อ4นั่นเองนะคะต่อไปค่ะจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร การจำแนกประเภททำได้โดยกำหนดจุดๆๆในการจำแนก กำหนดอะไรคะ เกณฑ์นะคะเราจะต้องทราบเกณฑ์ก่อนนะคะการจำแนกประเภทนะคะซึ่งถ้าเกณฑ์เปลี่ยนไปผลการจำแนกจะเปลี่ยนไปแต่ข้อที่4เนี่ยเหมือนรวบรวมเอาคำตอบของหน้าที่14นะคะมารวบรวมไว้ในข้อที่4ส่วนข้อที่5นะคะเป็นคำตอบที่อยู่ในหน้าที่8ในหนังสือของนักเรียนนะคะ ส่วนคำถามของฉัน นักเรียนตั้งคำถามเองนะคะ อยากรู้อีกว่าคำว่าอยากรู้อีกว่านะคะนักเรียนจะต้องตั้งคำถาม ตั้งคำถามที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจำแนกประเภทนะคะสามารถตั้งได้มากกว่า1คำถามเช่นในชีวิตประจำวันมีการจำแนกประเภทสิ่งใดบ้าง คำถามของฉันคืออะไรนักเรียนสามารถตั้งมาเลยนะคะจำได้ไหมคะตอนป.1 คุณครู ชอบถามนักเรียนว่าใครจะตั้งคำถามข้อนี้ยกมือขึ้นนะนักเรียนลองตั้งไปเลยนะคะ วันนี้นะคะใครมีอะไรสงสัยสามารถแอดไลน์นะคะ มาถามคุณครูได้นะคะหรือว่าอยากจะให้คุณครูตรวจงานส่งมาได้เลยค่ะนักเรียนนะคะวันนี้พอแค่นี้นะคะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ